คมการตลาดเกษตรและอาหารแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรืออาฟมาและอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ณศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ยั่งยืนแบบถาวรบ้านถาวรตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ค่ะ ค่ะอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะมีการแสดงพิเศษพิเศษค่ะจากชุมชนตำบลถาวรแห่งนี้นะคะจะเป็นการแสดงชุดฟ้อนรำสามวัยค่ะรวมนะคะซึ่งตอนนี้นักแสดงของเรานะคะก็พร้อมอยู่ข้างๆเวทีบริเวณนี้แล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสามวัยที่ว่านี้เนี่ยจะมีวัยไหนบ้างนะคะ พร้อมแล้วเรียบร้อยนะคะต้องบอกว่าโอ้โหนักแสดงของดิฉัน สามวัยจริงๆค่ะสวยสดใสนี่แต่งหน้ารอแขกผู้มีเกียรติทุกท่านตั้งแต่ตี 3แล้วนะคะเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่ามีทั้งวัยรุ่นละอ่อนโอ้วัยคุณแม่นะคะ โอ้ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ20องศานะคะอากาศเย็นสดชื่นค่ะ ฟ้อนรำนะคะน่าจะพร้อมแล้วค่ะขอเชิญทุกท่านนะคะรับชมการแสดงฟ้อนรำสามวัยร่วมใจไทยถาวรค่ะ
พวกเขา ขอกล่าวขานคำโบราณแต่นั้นโดน มีเลยหอยสองสามคนเดินดันโดนไป ขายควาย ข้ามลำมูลทงกุลา ไหลไกวมาทงไม้ มองเห็นเขาเป็นทิว เดี นกระดำน้ำกระสูง คุณพ่อข้าคือพ่อไม่หา ไปปรึกษาพ่อคุณบรรเทา หาลือในเรื่องราวกับผู้เฒ่า คนก็โต ว่าพื้นที่ทงมาหิว ป่าถิวเย็น เป็นตาอยู่ สามคนทบทวนดู เป็นดีงามมาสร้างเมือง เสร็จจากเรื่องไป ขายควายท่านเลยยายมาตั้งบ้าน ส่วนลุงพุงอาลานมาตั้งบ้านทางป่าดอน เลยตั้งชื่อว่าบ้านถาวรเป็นอักษรแปลว่ามั่นคง ลงล้างวางพังเมืองจนหุ่งเฮืองมาถึงวันนี้ ขอน้องพี่จงสานต่อ ตามหอยพอเพื่อนพาเฮ็ดมา เฮาควรรวมพัฒนา ให้ชาวประชา นั้นสามัคคี วานเขามีที่บูชา เรื่องลือมาเจ้าภูเขาลูก คลุมภัยเฮา มีสุขลูกขอยังได้ดังใจ ถาวรเป็นหมู่บ้านใหญ่ มีป่าไม้ เขา อังคาร คืนป่ากว้างมหาศาล พวกชาวบ้านพึ่งพา อาศัย สร้างรายได้ให้ชุมชน ป่าเลี้ยงคนได้อยู่ได้กิน คนมา มี เห็ดดิน เห็ดละโงกและเห็ดกอ มีทั้งดอกจู เต็มภู เห็ดมันปู และเห็ดไข่ เก็บมา เหลือกินได้ขายเป็นรายได้ของบ้านหมู่เฮา อยู่บนเขาพระอังคารมีผักหวานและดอกกระเจียว ผักสาบขึ้นหาคราวเดียวได้ลงมาเต็มบุงเต็มตา ประโยชน์ของป่ามีคุณอนันต์เป็นสถานเลี้ยงควายเลี้ยงวัว ยามเพชรเก็บเลี้ยงครอบครัวไปสาวหาสัวแง่ไข่ มดแดง ให้เฮาแพงรักษา ผืนป่าประโยชน์ได้มา นั้นมหาศาล ฝนฟ้าสิตกตามกาลถ้าหากหมู่บ้านของเฮามีป่า ให้ประชา มาร่วมมือมีความกระตือรือร้นปลูกป่า ซอยกันลุงป่านาอาเมื่อเฮามีป่าสิได้อยู่เย็น ถวายเป็นพระกุศลแด่ผู้มีพล พระเจ้าอยู่หัว ปลูกป่า ทุกครอบทุกครัวเพื่อเจ้าอยู่หัวเฮามาทำดี เฮาสิมีฟ้าเพิ่มขึ้น ดินสิซื่นพืชป่าสมบูรณ์ ซอยกันอย่าให้ป่าสูญฝนสิคำจุนถึงลูกถึงหลาน ขอกล่าวขานทานก่อนลง จงโชคดี มีสุขสม เฮ็ดหยังได้ยังพ้นพงร่ำรวยสุขสมกันเด้อน้องพี่อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงทุกคน อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงทุกคน
ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆเลยนะคะ นี่คือความร่วมมือร่วมใจกันนะคะของชาวบ้านบ้านถาวรของเรานะคะ ขออนุญาตนำเรียนถึงการฟ้อนรำสามวัยนี้สักนิดนึงนะคะ